สวัสดีครับ ผมทนายภาคย์พิชาญ นกแลนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องของการกู้ยืมเงินกี่บาทขึ้นไปที่ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้ยืมจึงจะฟ้องร้องบังคับคดีได้นะครับ ในเรื่องนี้นะครับได้มีการบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 653 วรรค 1 ซึ่งวางหลักไว้ว่าการกู้ยืมเงินเกินกว่า 2,000 บาทขึ้นไปนั้นถ้ามิได้มีหลักฐานแห่งการกู้ยืมเป็นหนังสืออย่างใดอย่างหนึ่งลงลายมือชื่อผู้ยืมเป็นสำคัญจะฟ้องร้องให้บังคับคดีหาได้ไม่ ซึ่งขยายความได้ดังนี้นะครับ การที่ผู้ให้กู้ให้ผู้กู้กู้ยืมเงินเกินกว่า 2,000 บาทขึ้นไปนั้นถ้าไม่มีหลักฐานการกู้ยืมเป็นหนังสือสัญญาหรือเป็นหนังสืออย่างใดอย่างหนึ่งที่ระบุถึงการกู้ยืมและมีลายมือชื่อของผู้กู้ เวลาผู้กู้เกิดการผิดนัดผิดสัญญาหรือไม่นำเงินมาชำระคืนภายในระยะเวลาที่ได้ตกลงกันไว้ ในกรณีนี้ผู้ให้กู้ไม่สามารถจะฟ้องร้องบังคับคดีเอาแก่ผู้กู้ได้ครับ ดังนั้นนะครับเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาดังกล่าวนะครับเวลาจะให้ใครกู้ยืมเงินในจำนวนที่เกินกว่า 2,000 บาทขึ้นไปก็ควรทำสัญญากู้ยืมกันไว้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับมีปัญหาข้อกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้นะครับ ขอให้ความยุติธรรมจงบังเกิดแก่ทุกท่านพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ